คุณผู้ชมครับผมอยู่ที่บริเวณพระธาตุดอยเวาครับ จุดนี้เป็นจุดที่เห็นเมืองได้อย่างชัดเจนที่สุดจุดหนึ่งนะครับ ด้านหลังของผมนะครับ จะเห็นได้ว่าน้ำสาย ในช่วงเวลาประมาณ 17 นาฬิกาวันนี้ยังคงเยอะและก็ไหลท่วมทั้งสองฝั่งไทยและเมียนมาครับ น้ำจากหัวฝายครับ เนี่ยครับเป็นลำน้ำสายนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ไหลมาจากดอยด้านโน้นนะครับ คุณผู้ชม แล้วก็เข้ามาที่บริเวณหัวฝายเนี่ยครับ น้ำยังคงหลากเข้ามาแล้วก็ท่วมสูงบริเวณชุมชนอยู่นะครับ เนี่ยครับตรงนี้เป็นชุมชน มาชุมชนผาจมแล้วก็มาที่หัวฝายแล้วก็เข้าสู่ตลาดสายลมจอยครับ ส่วนด้านโน้นนะครับ ฝั่งประเทศพม่าครับ คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าบนดอยครับ เขาพังเป็นลูกๆเลยนะครับ เกิดดินสไลด์และด้านโน้นน่าจะเสียหายค่อนข้างเยอะ ฝั่งเมียนมาน้ำลดลงไปเยอะแล้วนะครับ แต่ร่องรอยความเสียหายยังคงมีมากนะครับ ด้านนี้นะครับ เห็นความเสียหายได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ฝั่งเมียนมาครับ เนี่ยครับน้ำ สายยังคงหลากท่วมเข้าพื้นที่ยังไม่ได้นะครับยังท่วมสูงอยู่ เนี่ยครับบริเวณตรงนี้เป็นป้อมตำรวจนะครับ ก่อนหน้านี้มิดหลังคาเลยนะครับ ด้านโน้นเสียหายเป็นแถบๆเลยนะครับ ริมน้ำสายครับ ฝั่งโน้นครับ